ใส่พริกกับกระเทียม นี้เราจะมาผัดกะเพรา ผัดกะเพรา หอยเชอรี่ ผัดพริกให้หอม เวลาผัดพริกไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ ใส่น้ำมันเล็กๆน้อยๆ พอได้ผัดพริกหอม หลีกเลี่ยงการกินน้ำมัน หอยเชอรี่ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะกว่านี้ก็ได้ สวยงาม หอยเชอรี่สวยๆต้องเอามาล้างก่อนนะคะ ล้างคั้นเกลือให้สะอาด ล้างหลายๆน้ำจนกว่าน้ำจะใส มันสุกมาแล้ว เราก็ผ่อนไฟ นี่เราก็มาปรุงเครื่องปรุงได้เลย ใส่น้ำปลา เล็กน้อย เพราะเครื่องปรุงเรามันจะเค็ม ใส่ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วเราก็ใส่ ตามชอบเลยค่ะ กะเอา ใส่ชูรส ใส่รสดี อย่างละนิดอย่างละหน่อย น้ำตาลทราย ต้องรีบปรุงเครื่อง คนให้เข้ากัน ต้องรีบปรุงเครื่อง เดี๋ยวมันจะเหนียว แล้วเราก็เปิดไฟแรง ก็ใส่พริกแดง ที่เราซอยไว้ ใส่กะเพราเลยค่ะ กะเพรานี่ใส่ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็ยุบ สวยงามหน้าตาน่าทาน ผัดผักสลบ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ทุกอย่าง ผัดนานไม่ได้ค่ะผัดนานแล้วเดี๋ยวหอยเราจะเหนียว ค่ะ เรียบร้อยค่ะ หอยผัดกะเพราของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าชอบก็เอาไปลองทำทานดูนะคะ